ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาเมาส์ Logitech รุ่น Signature M650 มาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเผื่อจะได้ไม่ซื้อผิดนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหาเมาส์ Logitech แท้ ให้ซื้อจากร้านไทยที่เชื่อถือได้ Distributor ดังๆนะครับ ผมลองสั่งจากจีนเห็นมีร้านค้าออนไลน์ที่วางขายอยู่จากจีนเลยนะครับ ทางซ้ายมือราคา 400 นะครับ รุ่นเหมือนกันแต่ว่ากล่องไม่เหมือน ลักษณะอื่นๆเหมือนกันนะครับ ทางขวาเป็นเมาส์แท้ซื้อจากร้านในไทย distributor ในไทยราคาอยู่ที่ประมาณ 900 บาทนะครับ มาดูแพ็กเกจกันก่อน แพ็กเกจก็ต่างกันชัดเจนนะครับ แต่ว่าขายในนาม Logitech เหมือนกันนะครับ ด้านขวาเป็นแพ็กเกจที่ขายกันทั่วไปก็คือแพ็กเกจซีลแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีข้อมูลรายละเอียดอย่างชัดเจน ตัวทางขวาเนี่ยค่อนข้างอธิบายไว้ได้ดีนะครับ ฟังก์ชันหลักๆก็ชัดเจน มีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วย มีเทปเป็นป้ายผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ชื่อสินค้าอย่างชัดเจนนะครับ ก็ผู้นำเข้าเป็น SIS Distribution นะครับสำหรับทางซ้ายไม่มีอะไรที่ยืนยันได้ว่ามาจากไหน จะเป็นข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ บอกว่าเป็น Logitech China นะครับ ก็ผลิตจากจีนดูเหมือนจะของแท้ดูดีอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามาดูสินค้ากันจริงจังว่าตัวเมาส์เนี่ยต่างกันยังไงบ้างสำหรับตัวของปลอมไม่ได้มีแบตเตอรี่แถมให้นะครับ แต่ว่าตัวของแท้ฝั่งทางขวาเนี่ยมาพร้อมแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มาดูตัวสินค้าเทียบกันชัดๆ ส่วนที่เป็นจุดเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือตัวยางด้านข้างครับ ยางด้านข้างของแท้เนี่ยจะเป็นยางนุ่มๆเหนียวๆหนึบๆนะครับ สไตล์ Logitech เลย จับแล้วมันจะหนึบมือดีนะครับ นุ่มๆเลย ส่วนทางขวาเป็นพลาสติกขึ้นรูปเนี่ยครับ แข็งๆนะ ชัดเจนนะครับ ปุ่มตรงนี้ปุ่มไม่ได้มีความแตกต่างครับ เหมือนกันนะครับ ลักษณะรูปทรงการขึ้นรูปมาเหมือนกันเป๊ะนะครับ ลักษณะเดียวกัน ถอดแบบกันมาเลย ส่วนความละเอียดครับ สังเกตดูขอบตรงเส้นตรงนี้นะครับ ตรงเส้นของแท้ดูสวยมนเก็บรายละเอียด แต่ของปลอมเนี่ยมันมีเศษความคมอยู่เล็กน้อยอย่างเงี้ยครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ บริเวณขอบเนี่ยมันจะคมๆเล็กน้อยสังเกตได้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนตรงลูกกลิ้งฝั่งขวาดูสวย ไม่มีขอบมนทั้งหมดนะครับ แต่ด้านซ้ายเนี่ยรู้สึกขอบมันจะไม่ได้มนสวยนะครับ มันมีความอ้ากันอยู่เล็กน้อยของตัวประกบข้างลูกกลิ้งนะครับ ส่วนไฟ ผมโชว์ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับตัวไฟที่เป็นวงรีตรงกลางเนี่ยทางขวาของแท้จะเป็นรอยเลื่อเขียวๆส่วนทางซ้ายเนี่ยจะใสๆวิ่งขึ้นมาเลยเวลาเปิดจะวิ่งสีเขียวนะครับ ก็ชัดเจนนะครับคุณภาพของหลอดไฟของการตกแต่งเนี่ยมันสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็บริเวณร่องตรงนี้นะครับร่องตรงนี้ ของปลอมเนี่ยจะค่อนข้างบุ๋มลงไปแต่ของแท้ร่องตรงนี้ไม่มีครับเป็นแค่โค้งๆเว้านิดเดียวเท่านั้นเองนะครับจะไม่มีร่องตรงนี้นะครับ ส่วนโลจิเนี่ยก็เหมือนกัน ประมาณนี้ ทางขวาครับทางขวาก็เป็นยางกับ พลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับ ส่วนด้านล่าง มาดูด้านล่างกันชัดๆด้านล่าง M650 ตรงนี้เป็นพิมพ์เงานะครับ ฝั่งทางซ้าย จะเป็น พิมพ์เงาแต่บุ๋มลงไปลึกกว่าเหมือนปั๊มบุ๋มครับบุ๋มลงไปเลยนะครับ ส่วนสวิตช์กับหลอดไฟก็เป็นระเรื่อยอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นหลอดไฟสีขาวจะกระพริบได้ ตอนเปิดตอนปิดจะกระพริบนะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้เป็นใสๆเช่นเดียวกัน การเชื่อมต่อการกดเหมือนกันครับ แล้วก็ฝั่งตัวเซ็นเซอร์คล้ายกันมากตรงนี้นะครับ แต่ หลอดไฟของตัวแท้ฝั่งขวาจะเป็นเซ็นเซอร์กลมๆดูคุณภาพดีกว่างานละเอียดใสปิ้งเลยนะครับ ส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น เหมือนของ low grade นะครับใช้งานได้แต่ว่ามันไม่ได้มีความคมชัดแล้วก็มันเป็นคนละแบบนะไม่เหมือนกันนะครับ การเลื่อนคล้ายๆกันครับ เปิดก็จะเป็นสีเหมือนกันนะครับสีขาว ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับส่วนฝั่งทางนี้ เป็นสีแดงแต่พอเปิดมาก็ ตรงนี้นะครับเป็นไฟสีขาวเหมือนกันแต่ว่าสีขาวแบบใสนะครับเป็น LED ใสแต่ตัวนี้ละเลื่อสวยเข้มดีนะครับ สำหรับ ด้านล่างครับสามารถถอดเอา USB ได้นะครับตรงนี้ ก็บุ๋มเหมือนกันฝั่งทางสีขาวเนี่ยบุ๋มมากกว่าผมตั้งใจจะซื้อต่างสีมาเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะครับถ้าเกิดซื้อสีดำมาก็จะมีใช้แบบเป็นสีดำเหมือนกันก็เลยอยากลองสีขาวบ้างนะครับ มาดูด้านใน ด้านในผมใส่ถ่านเข้าไปแล้ว Eneloop นะครับ ส่วนฝั่งนี้มาพร้อมกับถ่าน Duracell แถมมาด้วยนะครับ ส่วน USB ก็เป็น USB Logi เหมือนกันแต่คุณภาพต่างกันนะครับตัว USB ของแท้จะมี Logi Bolt เป็นสัญลักษณ์สีเหลืองนะครับ ของฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีอะไร รายละเอียดก็ค่อนข้างน้อย คุณภาพ ก็น่าจะต่างกันชัดเจนครับ วัสดุพลาสติกของฝั่งขวาเนี่ยของแท้ดูสวยมาก แต่ฝั่งทางซ้ายเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำๆนะครับ ค่อนข้างจะดูไม่ค่อยสวย สำหรับตัว USB ตัวนี้ใส่แล้วก็ไม่หลุดนะครับ ฝั่งของแท้ไม่หลุด ส่วนฝั่งด้านนี้มาดูลองดูครับ โอเคไม่หลุดเหมือนกันแน่นดีแต่เป็นสีดำทั้งที่เมาส์เป็นสีขาวนะครับ มาดู ด้านในบริเวณนี้ ลองถอดฐานออกนะครับ บริเวณด้านในตรงนี้ก็เป็นข้อมูลมี QR code ค่อนข้างสวยครับ มี serial number นะครับ ประมาณนี้ก็ made in เวียดนามครับ ของแท้ แต่ฝั่งทางซ้ายเนี่ยเป็นเมาส์ยุโรปนะครับ ไม่ได้เขียนว่า โอเคมีด้านล่างครับ made in China นะครับ เป็นโมเดลที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ด้านข้างเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นยางดีกว่า แต่บางคนอาจจะชอบเป็นพลาสติก เพราะว่ามันไม่หนึบเท่าไหร่นะครับ ส่วนอื่นตรงนี้ไม่มีอะไร มาดู ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลอยู่เล็กน้อยครับ บริเวณนี้ แบตเตอรี่แถมมาให้ด้วย เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้ 1 ปีนะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าของปลอมเนี่ยเขาเขียนเท่าไหร่นะเขาก็เขียนว่า 1 ปีนั่นแหละ แต่ของแท้เนี่ยอยู่ได้ 1 ปีแล้วก็ดูแน่นด้วยนะครับ ค่อนข้างหนึบๆนิดนึง ใช้ได้เลยของแท้สวยครับ สำหรับทั้ง 2 ตัวสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ทั้งคู่นะครับ เวลาที่เราเปิดเนี่ยกดโหมดเชื่อมต่อคือกดค้างเนี่ยเขาจะ pop up ขึ้นมาเลยว่าคอมพิวเตอร์เจอเมาส์นะ ดูดีทั้งคู่นะครับ แต่ต่างกันตรงที่ว่าพอเชื่อมต่อแล้วเนี่ยของแท้จะเชื่อมต่อกับ แอป Logi Option Plus ได้ก็คือแอปของเมาส์ Logitech ได้นะครับ ส่วนของปลอมทางซ้ายเนี่ยมันเชื่อมต่อไม่ได้ พอคอมพิวเตอร์เจอมันก็เป็นคนละชื่อด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Logitech แต่ตัวนี้เป็นเมาส์ M650 เมาส์นะครับ ซึ่งไม่บ่งบอกเลยว่าเป็น Logitech นะครับ ภายในนะ เราก็คุยกับแอปไม่ได้ คุยกับ Windows ได้อย่างเดียวเหมือนเมาส์กะโหลกกะลาราคา 300อะครับ ตัวทางซ้ายนะ ได้แค่นี้นะครับ ไม่สามารถปรับ option อะไรได้เลย เนื่องจากว่าคุยกับแอปไม่ได้ ฉะนั้นเราจะตกแต่งเมาส์ไม่ได้ จะเปลี่ยน option เปลี่ยนปุ่มสลับปุ่มไม่ได้ ส่วนตัวทางขวาของแท้ได้ทุกอย่างครับ มันก็คือของแท้แหละครับ ก็ จะ บอกว่าตัว Logitech เนี่ยเขาออกแบบมาดี ตัวเซ็นเซอร์แม่นยำมาก เราสามารถปรับได้นะครับ จับถนัดมือ เซ็นเซอร์แม่นเป๊ะๆ มันไม่ได้เร็วเกินไปนะครับ มันปรับมันพอดีนะครับ โอเคมากๆ ส่วนตัวของปลอมเนี่ยมันเหมือนเมาส์กะโหลกกะลา รู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยครับ ทั้งของปลอมของแท้เนี่ยทำน้ำหนักมาได้ใกล้เคียงกัน ของปลอมหนักกว่าแท้นิดหน่อย นิดเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ อาจจะเป็นที่แบตเตอรี่ก็ได้ที่ผมใส่ไปมันหนักกว่านิดหน่อยนะครับโดยรวมๆแล้วของแท้เนี่ยมันสวยกว่าแน่นอนอยู่แล้วก็เลยอยากจะเอามาเตือนให้ดูชัดๆว่าถ้าเกิดต้องการ Logitech เนี่ยคุณซื้อของแท้มันย่อมดีกว่าแต่ว่าเป็นทางเลือกกรณีที่คุณต้องการของปลอมคุณก็ต้องทำใจว่าตรงนี้มันไม่เหมือนหลายๆอย่างไม่เหมือนใช้กับแอปได้ไม่เหมือนแต่ถ้าคุณต้องการที่จะซื้อของปลอมอยู่แล้วคุณก็ซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับราคาถูกกว่าเกือบ2เท่าครึ่งเลยนะราคา400เท่านั้นเองนะครับเป็นทางเลือกจริงๆแต่คุณก็จะขาดฟังก์ชันทุกอย่างไปหมดเลยที่ของแท้มีเปลี่ยนปุ่มได้แล้วก็เรื่องของการใช้งานที่แม่นยำนะครับเรื่องของความสวยงามความหรูหราพลาสติกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ราคาถูกกว่าคลิปนี้มาเพื่อเห็นความชัดเจนว่าถ้าคุณจะซื้อจริงๆอ่ะ มันต่างกันตรงไหนหลังจากคุณดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะถูกโดนหลอกนะครับถ้าใครตั้งใจจะซื้อ Logitech เนี่ยให้ซื้อจากร้านที่เชื่อถือได้มันแพงกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่คิดว่าต้องการสินค้าที่ไม่ใช่ของแท้ตัวนี้ครับเป็นทางเลือกผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ทั้งคู่นะครับเผื่อเป็นทางเลือกในการเข้าไปดูความแตกต่างดูว่าคอมเมนต์เป็นยังไงแต่ก็ มีคอมเมนต์ชัดเจนหลายคนที่พลาดซื้อตัวทางซ้ายไปเนี่ยเขาก็คอมเมนต์ไว้ชัดเจนว่าเป็นของปลอมนะครับฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกดูดีๆว่าคุณจะเป็นเหยื่อหรือว่าคุณจะเป็นคนที่ตั้งใจซื้อนะครับส่วนผมเนี่ยซื้อทั้งคู่เพราะว่าผมต้องการรีวิวตัวนี้กะจะเอามาใช้จริงๆนะครับของแท้แต่ส่วนของปลอมเนี่ยจะเอามาต่อทีวีกับเอามาต่อ NVR กล้องวงจรปิดหรืออาจจะใช้กับคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึงก็พอเป็นไปได้นะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะกระโดดกระโดดหน่อยมันจะเร็วคือเซ็นเซอร์มันมีความไม่ปกติอยู่ครับเวลาเราเลื่อนของปลอมนะครับมันจะวืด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 หน่อยแต่ของแท้เนี่ยมันจะเป๊ะๆมันจะนิ่มสไตล์ Logitech นะครับมันจะแม่นยำมากๆนะครับก็ประมาณนี้หวังว่าน่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยอยู่ต้องการให้ทดสอบก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมทดสอบแล้วจะมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ